มากๆครับเชิญอาจารย์ต่อนะครับ ครับผม ขออนุญาตขออนุญาต ธงแดงลง ธงเขียวขึ้นขอทีมงาน ราชันวัสดุ จงโชคดี สาม สองหนึ่งปล่อยครับ ที่นี่อีกแล้ว มีตะบังขึ้นขึ้นบั้งไฟเทศบาลนาจานปีนี้
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงสอนสิพาพี่น้องมาเบิงบรรยากาศงานบุญบั้งไฟ ของเทศบาลตำบลนาจานอำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลครับ ซึ่งเพิ่นได้จัดงานประเพณีบุญบั้งไฟขึ้นอ่าซึ่งเพิ่นได้จัดมาทุกๆปีเนาะครับพี่น้อง อ่าจนมาฮอดปีนี้ครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดอ่าเพิ่นซึ่งเพิ่นได้จัดขึ้นอีกนะครับอ่าสำหรับปีนี้เนาะ แต่ปีนี้นี่พิเศษกว่าทุกปีเด้อ พิเศษกว่าทุกปีครับ ปีนี้มีหมอลำซิ่งครับพี่น้อง มาให้พี่น้องม่วนๆได้ฟ้อนหน้าฮ้านได้โยได้ย้อนใส่นำกันนะครับเนาะ อ่าไปเบิ่งบั้งไฟแหน่อ่ามาเบิ่งหมอลำซิ่งแหน่ครับพี่น้อง อ่าย่างไปทางพุ่นก็เบิ่งบั้งไฟ มาทางพี่ก็จะเป็นเวทีหมอลำซิ่งนะครับอ่าย่างไปย่างมาอยู่นี่นะครับโอ้จะมีมวลหลายครับพี่น้อง เอาพี่น้องเขาไปเบิ่งบรรยากาศข้างในพร้อมๆกันนะครับ
ไม่ห่างจากถอยที่ได้ไว้ไรวะ โอ้หน้าอันแม่ห่างอาจจะตั้งหน้าแม่น้ำมันนะกี่เปอร์เซ็นต์นะแม่ห่างมันบอกได้เป็นเพราะเลยแม่อาจมาซื้อก็ตาน้อยที่ไอ้มาจะจอยได้ฟังว่าจริงตายานในโต๊ะแม่ห่างเฮ้ต้องพามาทำมาตอนประสบการณ์ดอกกันต่อดูกันกับเราที่บอกขนาดตอนวิธีก็นอนดอก อยากลองไม่รู้อยากลองก็ขอไม่เป็นผู้สั่งก็ขอกับน้องนี่นะพอว่ากับน้องนี่ตัวคนเดียวบางทีว่าห่างว่าเหี่ยวเลยบางทีไม่ตากันบางแม่พ่อพูดพอได้มาสู้ที่กา โอ้หน้าอันแม่ห่างนะเพราะนั้นนะทางดูมาเดินเด้อพอดีเวลาสมาและเวของอย่าละดียังเอบ้างนางเป็นนางพ่อพ่อแม่บ้านผู้ลูกลองนะได้จองได้จองได้จองจองจะจองได้จองได้จองได้จองจองจะจองจะตั้งไปทำดูทางก็แค่เรื่องเดียวให้มาเนี่ย ตามแม่ห่างนะ วัยรุ่นหน้าเวทีขอเสียงหน่อยเร็ว สุดยอด อยากลองอยากลองอ้าวเพราะไม่ไม่พูดซ้ำเพราะกับดูในน้ำพอน้องนี่โตคนเดียวปกติว่าว่างไม่เที่ยวมาในบางเดียวไม่ตากันพ่อแม่พ่อคุณพ่อได้ทำสุดทิ้งกัน โอ้หน้าอันแห่ห่างว่านันน่ะพานโดมาเดินเด้อคือดีเป็นอาโสดมาได้เมียผมอยากดีเมียบ้านนานหนึ่งทางพ่อแม่บ้านพ่อลุงหลังพันได้จอได้จอได้จอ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 ได้จอได้จอได้จอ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  โอ้โห เซ็กซี่มาก สาวสวย สู่ค่ะเด้อสู่ค่ะเด้อ สาวรุ่นใหญ่ว่าไงคะ ผู้สาวนักเรียนว่าว่าจะไหนเนาะ ขออนุญาตเบิ่งแอวผู้สาวเดี๋ยวบอ เดี๋ยวเบิ่งสาวนักเรียนพ่อเนี่ยมันโอ้โห คุณแม่ว่าไงคะ ขอท่าเซ็กซี่เซ็กซี่ อาตกไปมากอยากเอาเรียนนะ เดี๋ยว สาวโสดหน้าเวทียังไม่มีผัวขอเสียงหน่อยแล้ว ลา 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 โอ้ชา ชาดา ดาสาวโสดว่าไง มันได้จอได้จอได้จอจอจอค่ะได้จอจะตั้งไปนับหมื่นห้างก็บอกแค่เลยสั่นแล้วให้ว้าวแนวสามแม่ห้าง ไปกันต่อกับพวกเราในรอบนี้ค่ะสาวบางโพสาวบางโพ เอาใจวัยรุ่นด้านหน้าเวทียาวไปในรอบนี้มนต์ซึ้งน้ำกัน หน้าเวทียังไม่เมาขอเสียงหน่อยเร็ว สาวโสดด้านหลังว่าไงคะ อยู่บางโพเจอบางโพไปอยู่บางโพบางโพ อยู่บางโพพี่บางโพไปอยู่บางโพบางโพ โอ้ยเธอบางโพ อยู่บางโพก็ไม่ได้อยู่บางไสก็ไม่มีสุขอยู่บางพัดพัดพาจะดูมันมันมันเป็นเรื่องบางโพ อยู่บางซื้อมันไม่อ่อนอยู่
ครับ
อยู่บางอ้อนก็กับพี่อยู่บางพี่ก็เรียกกับแม่อยู่บางคนก็เรียกคนแก่เข้าใจแย่ต้องกลับมา
ยังครับ โอเคครับโอเค ขนาดนาซาเป็นทีมงานของ บ้านโนนแดงโมหก สร้างสรรค์โดย ปัจจุบันสมชาย ศรีภักดี เสียงดัง ถอยมาได้ได้เด้อถอยมาเด้อ ความปลอดภัย ต้องมา อันดับหนึ่ง ขยับขยับมาเด้อขยับ
ที่บั้งไฟน้อยนะครับระวังระวังนะครับจะ คนสะดวกคนพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ขอทีมงาน หมู่บ้านโนนแดงหมู่หก สมชาย ศรีภักดี ให้การสนับสนุน จงโชคดี โชคมา สามสองหนึ่งไป
พี่น้องระวังนะครับ นะครับพี่น้องต้องระวังนะครับผม คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้ถอยออกนะครับให้ถอยออก
ปลอดภัยปลอดภัย
เอาจับลงน้ำเลยครับ
สวยงาม มาก
สุดยอดเลยนะครับ
ขอขอตรงนี้ ทีมงานของ ค่ายอ้อพอถึง ไป เวลาเวลา สองร้อยเก้าสิบผ่านไป ยังทำเวลาสำหรับทีมงานบ้านเมตตา เบาดีเด้อจานสร้างเด้อเบาดี อาจจะบังจะบังนากล้องนะครับเด้อจะบังเด้อ ขอให้ทีมงานตาลทอดยอด จงโชคดี สาม สอง หนึ่งปล่อยครับ ที่นี่อีกแล้ว มากน้อยสำไหนโปรดติดตาม
พี่น้องบริส่วนเกี่ยวข้องยับออกจากกล้องนะครับยับออกจากกล้อง เพราะว่ามันจะไว้เวลาให้กับพี่น้อง
ข้อสูงข้อโตดีเหลือเกิน อ่าเส้นงานอาจารย์สร้าง ครับผมไปอยู่บนฐานเป็นทีมงานของโมหารป่ะครับนี่ แม่นป่ะครับ อ่าครับรับทราบครับรับทราบ สำหรับทีมงานอาจารย์สร้าง
แมนครับ ของหมู่หาโดยการนำของท่าน แมนครับ หมู่หาโดยการนำของผู้ใหญ่บ้านศักดิ์ศรีดินล่างนะครับ เป็นผู้นินทาเป็นผู้นำทางนะครับเป็นหัวหน้าทีม ก่อนบั้งไฟสิจุดจับแล้วไว้ดีก่อนนะได้ เออตอนนี้จับผู้ใหญ่บ้านหมู่หกก็ได้ผลแล้ว เหลือผู้ใหญ่บ้านศักดิ์ศรีนะครับ เราอยู่ใส่เฝ้าจับเราไว้ หมู่ หมู่ห้า กับหมู่สิบสามนี่เป็นหัวตะแคง ตอนนี้ ขึ้นสู่ฐานนะครับ บั้งไฟทอสามทั้งสองบั้งนะครับ มีหมู่หากับหมู่สิบสามนะครับ แต่ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสามนี่ไปวี่แล้วนะครับบ่เห็น บ่เห็นหน้าหมู่หากับขอมหน้าขอมตา ขอมหน้าขอมตาย่านพี่น้องจำได้บ่จักผมว่า เบิ่งให้ดีนะครับ เอาลงต้มเลยนะ ผู้ใดพร้อมนะครับ บั้งไฟทอสามเตรียมไปเลยนะครับเตรียมเลย เพราะว่าบ่อยากให้พี่น้องเสียเวลาหลังจากหันกระจูดทอสองไปนะครับ เพราะว่าบั้งไฟเขาหลายนะครับบั้งไฟหลายแห้ง จักสิจูดแล้วบ่แล้วเรื่องมันนี้ จังไดก็ให้ พี่น้องเร่งมือเขานะครับเร่งมือเขา ตอนนี้พ่อใหญ่แพทย์พรนะครับ กำลัง
ปลอดภัยต้องมาก่อน อ่าพร้อมแล้วนะครับเนาะ ธงแดงลงธงเขียวขึ้นขอทีมงาน บ้านโนน ขอทีมงานบ้านสว่างโนนโพ หมู่สิบสาม สนับสนุนโดย นายบุญชูอาเซต จงโชคดี สามสองหนึ่งไป ที่นี่อีกแล้ว บินได้งามบินได้สวย สำหรับ ทีมงาน บ้านสว่างโนนโพหมู่สิบสาม เริ่มครับ ยังทำเวลานะครับเด้อ อ้าวชัดเจนครับชัดเจน ร้อยเจ็ดสิบผ่านไป สีฟ้าขาวลายทางบางๆลายตั้งๆขอให้ทีมงาน หมู่สิบเอ็ด หมู่ห้าโทษครับโทษ หมู่ห้าบ้านนาจาน สนับสนุนโดยนายศักดิ์ศรีลินล่า จงโชคดี สามสองหนึ่งไป ไปครับไป ไปอีก อ้าวเบิ่งต่อเบิ่งต่อครับอาจารย์
สงสัยเพิ่นล่างโดงแท่งมาจ้าค่ะกรรมการ เพิ่นว่าเพิ่นล่างแต่ตีห้าเพิ่น ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์บั้งไฟหมู่บ้านนะคะ ที่ยังบ่ได้จุดตอนนี้มีหมู่สิบสองรพสตนาจาร วัดนาจาร บ้านโนนพัฒนาหมู่สิบ
บ้านนาจาร นำโดยผู้ใหญ่บ้านศักดิ์ศรีลินล่า จงโชคดี สามสองหนึ่งไป ครับบอบันนี้ หมุนตะตัง ที่นี่อีกแล้ว มากน้อยสำใดโปรดติดตาม ข้อสูดีเหลือเกิน โอ้ยโยกให้สวยโยกให้งาม ตึง สามร้อยสิบคะแนน สำหรับทีมงาน หมู่บ้านบรรณจารย์ หมู่ห้า
กับหมู่ห้านะครับสามร้อยสิบคะแนนนะครับ สามร้อยสิบคะแนนนะครับหมู่ห้า
จุดที่ขวาขาวลงมาไต่ตะเวน ฝ่าพื้นเดียว ก้นลมเบิด เบาดีเบาดี เผาหลายกระเป๋า สำหรับทีมงานมาตรฐาน สองร้อยยี่สิบผ่านไป อ้าวสำหรับทีมงาน ที่เขามาเท่าดำยังไง สองสั้น เบิ่งสั้นที่สองเลยครับเบิ่งสั้นที่สองเลย
ตัดสิทธิ์ไปเลยถ้าว่าได้จูดนะครับ ถ้าเกินเวลาไปท่านก็แพ้ฟ้าวนะครับ เชิญเชิญครับผมเร่งจูดท่อสามก่อนนะครับ บั้งไฟผู้ที่ลงทะเบียนแล้วนะครับ ก็ให้พี่น้องมาแจ้งตอนพี่น้องเสร็จจุดนะครับ ว่าเฮาสิได้ประชาสัมพันธ์ให้ดังนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์บอกทีมงานอาจารย์บั้งไฟนะครับให้เอามานะครับเอามาจุด เพราะว่าเบิ่งแล้วฟ้าฝนก็คือสิบ่อำนวยนะครับ ตอนนี้เวลา อยู่ สิบห้านาฬิกา สามสิบห้านาทีแล้วนะครับ กับพี่น้องเด้งๆเขานะครับ มากๆครับเชิญอาจารย์ต่อนะครับ
ครับผม ขออนุญาตขออนุญาต ธงแดงลง ธงเขียวขึ้นขอทีมงานราชันวัสดุ จงโชคดี สาม สองหนึ่งปล่อยครับ ที่นี่อีกแล้ว มีตะบังขึ้นขึ้นบังไฟเทศบาลหน้าจานปีนี้
งานอปพลเข้าไปยังไปเอาเต็นท์ออกกันบ้างนะครับ อ่าครึ่งขั้นกับมาครึ่งหัวนะครับ เออก่อนสิว่าท่านเด้อฝากมามานะครับผู้ใดเป็นเอาเต็นท์น้ำกันนะ
โซโล่ โอเคค่ะ ขอบคุณพี่สาวนะคะ ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของน้องหวีนันทิดาพิมพ์ศรี ว่าสิรักผู้กันนั่นล่ะ อย่าภาวนาให้อยู่นำกันแต่เมื่อหากมาถึงทางตันจะต้องยอมแพ้ มาส่งได้ซ้ำนี้เด้อมาไกลได้ซ้ำนี้เด้อบ่แม่นบ่หา แต่เบิดปัญญาสิพาไปต่อมาจนสุดทางได้สำนี้บนแล้วนาทีชาตินี้สายแน่นบ่ ดีใจ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เก็บของจากกันฝนมาอีกแล้ว
กำลังม่วนๆครับพี่น้องฝนมาแล้วอ่าฝนมาแล้วคุณครับลมกำลังมาแห้งครับตอนนี้หมอลำเพิ่นก็หยุดลำก่อนครับอ่าหยุดลำหยุดทำการแสดงไปเด้อครับอ่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ ไปไปไปครับพี่น้องหลบฝนก่อนอ่าสำหรับมื้อนี้ผมก็ต้องขออ่ายุติอ่าบรรยากาศ ในงานบุญบั้งไฟไว้แค่นี้เนาะครับพี่น้องเนาะเพื่อความ อ่าปลอดภัยครับฝ่าฝนอ่าซึ่งมันอันตรายเนาะครับเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีเสมอมาเนาะครับเนาะ เอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ